สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวฬาห์นาญ์มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของคุณและคนที่คุณถามถึงกันนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของ Collective ค่ะ Three of Cups ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ Collective ถามถึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ Nine of Wands ไพ่พลังงานหลักของคุณคือ Three of Cups 3ถ้วย มีการสังสรรค์นะคะ การได้พบเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคย พบกันมานานพบกันมา พบหมายถึงว่าได้มาพบกันนะคะ คือ ทั้งคนเก่าคนใหม่ แล้วก็ ญาติพี่น้องประมาณนี้ค่ะ เพื่อนมารวมตัวกัน ค่ะ ไพ่ใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้ว ก็จะเป็นไพ่สังสรรค์ซะเยอะนะ แล้วก็ ของเขาเป็นไพ่ Page of Wands ค่ะ เป็นไพ่พลังงานของเด็ก ไพ่เด็กที่ มีความกระตือรือร้น มี passion ในตัวเองสูง มีไฟในตัวเองมาก ต้องการจะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณกันต่อนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของ Collective ค่ะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ค่ะ Ten of Swords เป็นไพ่ โชคชะตา โชคชะตานำพา Ten of Swords ไพ่10ดาบ ไพ่ที่เจ็บจนลุกไม่ขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากการแทงข้างหลังของเพื่อนพี่น้อง หรือแม้กระทั่งคนที่คุณมีความรู้สึกดีด้วย มาค่ะ เรามาดูกันต่อ ขออนุญาตดูต่อ ขอไพ่ขยาย Wheel of Fortune ค่ะ The Devil ขอไพ่ขยาย Three of Cups ค่ะ Three of Swords 3ดาบ ขอไพ่ขยาย10ดาบค่ะ ขอไพ่ขยาย Ten of Swords ค่ะ ขอไพ่ขยาย10ดาบค่ะ Page of Swords เด็กดาบ ไพ่สามสาม ไพ่ The Wheel of Fortune ขยายได้ The Devil โอเค เดี๋ยวขอไพ่ขยาย The Devil ค่ะ Knight of Wands ขอไพ่ขยายสามดาบค่ะ ขอไพ่ขยาย Three of Swords ค่ะ The Fool ขอไพ่ขยาย Page of Swords ค่ะ Five of Cups 5ถ้วยกับ Ace of Coins ไพ่1เหรียญ กับไพ่5ถ้วย อันนี้นะคะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณมีความ เขาเรียกว่าหมกมุ่นนะหมกมุ่นกับการทำงานค่อนข้างสูง เพราะว่าคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณอยากทำ ซึ่ง เรื่องงานที่คุณทำอะค่ะ มันเป็นโชคชะตาที่นำพามาให้คุณได้ทำงานทางนี้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำงานอะไรอยู่ นะคะ ไพ่ปัจจุบันของคุณเนี่ย พลังงานหลักคือ Page of Cups ขอโทษค่ะ Three of Cups 3ถ้วย 3ดาบ แล้วก็ The Fool ไพ่3ถ้วย การได้พบเจอกัน 3ดาบ ขยาย ไพ่3ดาบ ขยาย3ถ้วย การพบกันในครั้งนี้ของคุณเนี่ย มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เจ็บหรือเปล่า คือปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกว่า คุณอกหัก แล้วคุณ The Fool The Fool ขึ้นมาขยายไพ่ Three of Swords The Fool ขยาย3ดาบ คนที่คุณ คิดถึงอะค่ะ เขาเป็นคนที่รักอิสระ The Fool ขยาย3ดาบ 3ดาบขยาย3ถ้วย ใช่ คือ บางครั้งอะค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกเจ็บ แล้วคุณก็อยากที่จะไป พบเจอผู้คนใหม่ๆ หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่า ในกรณีของคนที่ ไม่ได้มีเคสที่ว่า คนเก่าที่เป็นคนที่มาทำให้เจ็บ ก็จะเป็นลักษณะของการได้เจอคนใหม่ๆ ในตอนที่คุณนะคะไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพลังงานตรงนี้เหมือนเขาขึ้นมาบอกว่าคนที่คุณกำลังจะไปเจอเนี่ยเขาเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนค่อนข้างกล้าเสี่ยงในชีวิต เพราะอาจจะเป็นความที่เขาเป็นคนรักอิสระและก็กล้าเสี่ยงก็ได้ เลยอาจจะดึงดูดคุณนะ ตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งคุณก็ดูเอานะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น general reading นะคะ โอเค เพราะเนี่ยค่ะไพ่10ดาบขึ้น หลังจากที่คุณได้พบ ได้สังสรรค์ได้เจอกันกับคนคนนี้ที่เขาเป็นคนรักอิสระเนี่ย ไพ่10ดาบขึ้นเนี่ย คุณจะมีความเจ็บมากอะ อาจจะด้วยความที่ตัวเขาเองอะค่ะ เขาเป็นคนที่รักอิสระ เลยยังไม่ได้คิดว่าตัวเขาอะค่ะจะลงหลักปักฐานอะไร Page of Swords ขยายไพ่10ดาบ ตัวเขาเองอะค่ะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ชอบใฝ่รู้อะค่ะ เป็นคนรักความรู้ รักที่จะหาความรู้ตลอดเวลา แล้วก็ ชอบอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะเริ่มโฟกัสกับงานมากขึ้น อันนี้คือลักษณะของคนที่ เป็นไปได้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือ เดี๋ยวขอไพ่ขยาย Five of Cups แล้วก็ Ace of Coins ค่ะ Three of Wands ไพ่10ดาบ ขยายด้วย Page of Swords ไพ่อันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวคุณมากกว่า คือ ไพ่ตัวคุณเอง เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ หาอะไรใหม่ๆ แล้วก็โฟกัสกับเรื่องงานมากขึ้น หลังจากที่คุณรู้สึกว่าการ ตัวคุณเองเนี่ย เจ็บมาแล้วคุณก็อยากที่จะ โฟกัสกับสิ่งที่ใช่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรู้สึก อะไรที่ไม่ใช่คุณจะตัดทิ้ง แล้วคุณก็จะใช้ สมองมากกว่าที่จะใช้หัวใจ ถ้าพูดถึงเรื่องหัวใจคนที่เข้ามาคุณก็จะสแกนค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองอะ ค่อนข้างเจ็บ Five of Cups 5ถ้วยเนี่ยคุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจรู้สึกเศร้า กับความรักอะค่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ๆ คุณอยากจะเริ่มต้นกับ คนที่เข้ามาใหม่ๆคุณเลยเลือกที่จะเป็น Page of Swords คนที่ พยายามที่จะมองคน ด้วยความคิดมากกว่าหัวใจ Three of Swords มีการวางแผน เกิดขึ้นหลังจากวางแผนแล้วคุณเริ่มจะ take action เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บกับความรักมาเยอะอะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานขอโทษนะคะขออนุญาตขยับนิดนึง ขออนุญาตดูพลังงานของ คนที่คุณถามถึงค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ Collective ถามถึงนะคะ หลายใบ Ace of Cups Four of Wands ขออนุญาตดูต่อค่ะ Ace of Swords ขออนุญาต ขอไพ่ขยาย Four of Wands ค่ะ King of Cups แล้วก็6ถ้วย เดี๋ยวนะ ขอไพ่ขยาย Page of Wands ค่ะ นะคะเดี๋ยว ขอไพ่ขยาย Page of Wands ค่ะ Queen of Wands ขอไพ่ขยาย Ace of Swords ค่ะ Justice กับ6เหรียญ ขอไพ่ขยาย Queen of Wands ค่ะ ขอไพ่ขยาย Queen of Wands ค่ะ 5ดาบกับ The Star ที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้เนี่ย มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็ เป็นไปได้นะว่าเขาอะค่ะ สร้างครอบครัว ให้กับคนคนหนึ่ง เพราะว่าไพ่ King of Cups ขึ้นคู่กับ Six of Cups King of Cups ไพ่พระราชาถือถ้วย กับ6ถ้วย ขอไพ่ขยาย King of Cups กับ Six of Cups ค่ะ ไป ขอไพ่ขยาย King of Cups กับ Six of Cups ค่ะ สามเหรียญ Three of Pentacles ใช่ คือคนคนนี้ค่ะ ที่ผ่านมา เขาเองเนี่ย มีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นอดีตของเขา คนที่คุ้นเคย คนที่เขามี ขึ้นไพ่เด็กด้วย ไม่แน่ใจว่าเขามีลูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาได้ไปเจอกัน King of Cups คือเขานี่แหละ เขาเป็นพระราชาถือถ้วยที่ไปเจอกับ คนเก่าอะค่ะ เขาได้เจอกัน แล้วเขาก็ สร้างครอบครัว ด้วยกันได้นะ เพราะว่าไพ่ Ace of Cups เด่นมากเลย ที่ผ่านมาตอนอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าเขาสร้างครอบครัวแล้ว คุณลองถามเขาดูได้นะ เรื่องนี้ คือเป็น general reading ก็จริง แต่ว่าคุณลองสังเกตหรือถามเขาดูนะคะ ถ้าเขา คือ ถ้าสนิทกันนะคะ ถามดูเขาอาจจะบอก แต่ถ้าหากว่าไม่สนิทก็ใช้การสังเกตเอาก็ได้ค่ะ Page of Wands ขยายด้วย Queen of Wands Queen of Wands ขยายด้วย 5 ถ้วย แล้วก็ The Star เขาเองอะค่ะ ตอนนี้เขาความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ จบไปแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มี 5 ถ้วย 5 ถ้วย แล้วก็ The Star ขึ้น The Star คือไพ่ของคนที่ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่คู่ควรออกไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต เขาได้ปลดปล่อยออกไปแล้ว เขาขึ้น 5 ถ้วย พลังงานเหมือนคุณเลยนะ แต่ของคุณคนละตำแหน่ง Five of Cups ของคุณคือ 5 ถ้วยอยู่ตรงนี้ ของเขาอยู่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้ค่ะ เขาน่าจะจบกับคนคนนั้นไปแล้ว ทำไมของเขาขึ้น 5 ถ้วยของคุณขึ้น 3 ดาบล่ะ Ace of Swords เพราะว่าที่ว่าจบไปแล้วเนี่ย คือกรณีนี้เป็นของคุณหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ใช่คืออันนี้คือถามก่อน เพราะว่าอันอย่างที่บอกอะค่ะ เป็น general reading เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถกำหนดอยู่เราไม่สามารถบอกได้ตรงๆอะค่ะ ว่าเคสไหนคือของใคร แต่แค่ถ้าหากว่าเป็นของคุณนะคะ คือก็จะเป็นในเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เนี่ย ก็คือเคสนี้เนี่ยเขาน่าจะจบกับคนเก่าไปแล้ว แล้วก็เพราะว่า Ace of Swords ขึ้นเขา break through เขาเหมือนข้ามผ่านจุดที่เป็นอุปสรรคมาได้อะค่ะ เพราะว่าตรงนี้ขึ้น The Star ตรงนั้นขึ้น Ace of Swords ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบตรงนี้ขยายด้วย Justice แล้วก็ 6 เหรียญ คือเขาเองอะค่ะ เขาฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย เขาได้รับความชัดเจนแล้ว อีกไม่นานเนี้ยค่ะ เขาจะได้รับความชัดเจน เพราะว่า Justice ก็ขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย 6 เหรียญ ตัวเขาเองเขาค่อนข้างที่จะให้และรับเป็น เดี๋ยวขอไพ่ขยาย Justice กับ Six of Pentacles นะคะ ขอไพ่ขยาย Justice กับ Six of Pentacles ค่ะ เยอะขอไพ่ขยาย Justice กับ Six of Pentacles ค่ะ Justice กับ Six of Pentacles ขยายด้วย Four of Swords และ Queen of Swords ไพ่ ตรงนี้เนี่ย ใช่ ตัวเขาเองอะค่ะ หลังจากที่ ผ่านเรื่องราวตรงนี้มา เขาจะต้องใช้เวลาในการ Four of Swords แยกตัวออกมาค่ะ คืออยากที่จะ ปลุกพลังตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง เขาอยากที่จะ ไปเติมแรงกำลังใจอะค่ะ อยากจะพัก นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไพ่นั่งสมาธิ เขาเหมือนอาจจะอยากเติมพลังงานให้กับชีวิตมากขึ้น แล้วก็ Queen of Swords ตรงเนี้ย อาจจะ เป็นคนที่ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ โฟกัสเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้น อารมณ์คล้ายๆกับคุณอย่างเงี้ย เหมือนเจ็บมาแล้วก็ หลังจากนี้ไปอาจจะแบบ จะไม่ใช้หัวใจเท่าไหร่แล้ว จะไม่ใช้ความรู้สึกมากเท่าเมื่อก่อนแล้ว จะใช้ ความคิด พิจารณาไตร่ตรองให้มากยิ่งขึ้น คนที่ใช่ก็จะเก็บไว้ คนที่ไม่ใช่จะตัดออกไป คืออารมณ์ประมาณนี้เลยอะค่ะ แต่ตอนเนี้ยของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะเจ็บอยู่นะ เขาขึ้น Five of Cups ตรงนี้ เศร้ามากอะ หลังจาก ที่จบกันไป ค่ะ คือ เขาก็คงจะคิดว่าใช่ แต่เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่ก็คือมันก็ไม่ใช่เนาะ ค่ะขออนุญาต ขยับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ จะได้มีพื้นที่ ขอดูสถานการณ์ความรักปัจจุบันขอความรักปัจจุบันขอโทษนะคะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างความสัมพันธ์ของคุณสองคนค่ะ ขอไพ่ช่วยบอกค่ะ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป Ten of Wands Two of Wands The Hermit Ace of Wands ไพ่10ไม้เท้า สถานการณ์ปัจจุบันของพวกคุณเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะเครียด รู้สึกเบิร์นเอาท์ รู้สึกหมดแรง รู้สึกถึงภาระ ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เหมือนมีภาระ ค่อนข้างเยอะ นอกจากเรื่องงานแล้วยังเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย นะคะ ของคุณนี่ Ten of Wands Ten of Swords 10 ดาบ 10 ไม้เท้า ไพ่ของคุณนะคะ ใกล้จะเข้าช่วง เข้า10มาแล้วเนี่ย อีกไม่นานตรงนี้10 แล้วก็อีกไม่นานก็จะ10 ก็ใกล้จะเป็นช่วงที่จะต้องเริ่มหนึ่งใหม่ก็จะดีขึ้นละค่ะ Two of Wands พวกคุณตอนนี้เหมือน ไพ่2ไม้เท้า คุณกำลังจะเลือกเส้นทางอะค่ะ เหมือนกำลังจะวางแผนใหม่ๆในชีวิต แล้วก็อยากจะเลือกเส้นทางในชีวิต มีการ วางแผนอะไรต่างๆนานามากขึ้น ของคุณขึ้นเป็น3ไม้เท้าต่อจาก2ไม้เท้า ใช่ คุณกำลังช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงการวางแผนชีวิตใหม่ แล้วหลังจากนี้ค่ะ คุณจะเริ่มปฏิบัติตามเส้นทางที่คุณได้วางแผนเอาไว้แล้ว คุณจะเลือกเส้นทางของคุณได้ The Hermit ไพ่แนะนำว่าให้พวกคุณนะคะ แยกย้ายกันก่อนตอนนี้ เพราะว่าต่างคนต้องไป self reflection เหมือนไปไต่ตรองนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆคืออะไร Ace of Wands หลังจากนั้นนะคะ พวกคุณเองเนี่ย ก็จะมีเหมือน แรงบันดาลใจใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็มี passion ใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอน หลังจากเนี้ย คือ ช่วงเนี้ยคุณอยู่ในจริงเนี่ย Ace of Wands มา Ten of Wands Ten of Wands มา Ace of Wands สลับกันอยู่ โอเค คือใช่แล้วแหละ มันเป็นช่วงเวลาของคุณจริงๆนั่นแหละ ของคุณสองคนที่จะต้อง รับภาระตรงนี้ไปก่อน รับความรู้สึกที่เหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกหรือเรื่อง ทางด้านครอบครัว การทำงาน การเงินนะคะ แม้จะรู้สึกเหนื่อยขนาดไหนอะค่ะ อีกไม่นานหรอก หลังจากที่ผ่านกระบวนการต่างๆตรงนี้ไปแล้วอะค่ะ คุณจะเริ่มหนึ่งไม้เท้าใหม่ คุณจะเริ่มมี passion ในตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะได้พบเจอ สิ่งใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเอง คุณก็รู้สึกว่าดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูเส้นทางทางจิตวิญญาณของ Collective ค่ะ ขอดูเส้นทางทางจิตวิญญาณของ คนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ Grief ขอดูเส้นทางทางจิตวิญญาณของคนที่ Collective ถามถึงค่ะ Adversity Grief สามไม้สามดาบนะ คุณเองอะค่ะอยู่ในช่วงที่กำลังโศกเศร้า แต่ไพ่บอกว่า ให้คุณเข้าใจไว้ว่าการที่คุณนะคะสูญเสียอะไรไป นั่นคือโอกาสในการที่คุณนะคะจะได้รู้สึก ซาบซึ้งในสิ่งนั้น คือบางครั้งอะค่ะ คนเราอะ เมื่อเราเอง ได้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมาตลอดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นมีคุณค่า แต่เมื่อเราได้สูญเสียมันไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเห็นคุณค่า เข้าใจชีวิตมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าอันนี้ ในเรื่องอื่นหมายถึงว่าเป็นเรื่องพลังงานของ ด้านอื่นๆที่อาจจะ อยู่ในความรู้สึกของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ความรักหรือว่าครอบครัวนะคะ เพิ่งจะเห็นสามสายเนอะ ของคุณสามถ้วยสามดาบสามไม้เท้า3 3 3ของเขานะคะอยู่ adversity ของเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงความรู้สึกว่าเขาลำบาก เขารู้สึกว่าลำบาก ไพ่อยากให้เขาอะค่ะยอมรับ การท้าทายให้ในชีวิตให้มากขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรียนรู้ได้มากที่สุด ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ